เป็นหมอลำบ่ได้มาให้ไผด่าเดือดหนักแพรวพราวเจอชี้หน้าด่ากลางเวทีฟาดกลับแซบซึ่งล่าสุด ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปหมอลำสาวคนดังเจอด่าหน้าเวทีโดนสวนกลับแบบสับๆได้ใจชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แบบรัวๆ แฮชแท็กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แฮชแท็กแพรวพราวแสงทอง แฮชแท็กน้องนาริตะ แฮชแท็กแสงทองฟินแลนด์ ทั้งนี้เป็นคลิปขณะที่มีคนเข้ามาด่าหมอลำสาวหน้าเวที เจ้าตัวถึงกับฟาดกลับหน้าเวทีเช่นเดียวกันว่าชี้หน้าด่ากูแล้ว บอกว่าอีเหี้ย แล้วบอกกู บอกให้กูถ่ายรูปไม่ถ่ายให้กู เป็นลูกผู้ชายไหมด่าผู้หญิงแบบนี้ พร้อมเชิญให้ออกไปจากเวที โดยบอกว่าเอาคืนไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคืนให้ ก่อนชายคนดังกล่าวจะเดินออกไปท่ามกลางเสียงโห่ไล่ และเสียงปรบมือให้กับหมอลำสาวของคนดูหน้าเวทีโดยหมอลำสาว แพรวพราวยังฝากบอกเจ้าหน้าที่ที่บริเวณดังกล่าวด้วยว่าเจ้าหน้าที่ดูแลด้วย พร้อมบอกอีกว่าพ่อแม่ยังไม่เคยด่าตัวเองเลย ด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากอาทิ เนี่ยต้องเจอหมอลำเก่งแบบนี้เลิศคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุดยอดแม่เราอยู่หน้าเวทีแม่แพรวสุดยอด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจ้างหมอลำมาลำให้เบิงบ่ได้มาจ้างถ่ายรูป คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแพรวพราวเป็นผู้หญิงที่เก่งมากเอาอยู่ทุกสถานการณ์ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสามีน่ารักมากสุขุม มองอย่างใจเย็นแต่รู้ว่าก็ไม่พอใจ แต่เก็บความรู้สึกยิ้มรับเยี่ยมมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นหมอลำเด้อบ่ได้มาให้ไผด่าเนอะถึกใจ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจัดไปแม่เขาจ้างมาลำบ่ได้จ้างมาเซลฟี่ อยากถ่ายก็ถ่ายเอง แม่นคำเจ้าละ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแม่แพรวงดจับมือไปเลยก็ดีนะคะ แม่ท้องอยู่กลัว เอฟ ซี ดึงตกเป็นห่วงเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ